เมื่อก่อนสมัยเป็นพนักงานออฟฟิศหลังจากเลิกงานหรือวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เราก็จะชอบไปร้องคาราโอเกะมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่โควิดระบาดเราก็แทบจะไม่ได้ไปคาราโอเกะอีกเลยค่ะ ก็เลยทำให้เราสนใจกิจกรรมอื่นมากขึ้น โดยเฉพาะการท่องโซเชียล ซึ่งทำให้เราเสพติดโซเชียลมากขึ้นค่ะ อันนี้เราไปหาข้อมูลมาเพิ่มนะคะ การใช้โซเชียลมีเดียผ่านอุปกรณ์สมาร์ทโฟนมากเกินไปนะคะ อาจทำให้เกิดภาวะเสพติดได้ ส่งผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจ และยังเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดโรคซึมเศร้า เครียด สมาธิสั้น และไบโพล่าค่ะ มีอะไรบ้างเหรอคะที่เรารู้สึกว่าเราติดโซเชียล ก็คือวุ้นในตาเสื่อมค่ะ ซึ่งมีสาเหตุมาจากพฤติกรรมจากการใช้หน้าจอที่มากเกินไปค่ะวุ้นในตาเสื่อม เป็นภาวะที่มองเห็นจุดเล็กๆลอยไปลอยมา โดยจะมีรูปร่างและขนาดที่แตกต่างกันออกไป เช่น จุดดำเล็กๆ หรือวงใหญ่ๆ คล้ายเมฆ อะไรประมาณนี้ค่ะ ครั้งแรกเราคิดว่าเราใส่คอนแทคเลนส์มากเกินไป แล้วกลับมาใส่แว่น เลิกจับโทรศัพท์ แล้วก็มาทำกิจกรรมหน้าบ้านแทนค่ะ
เดี๋ยวจะลองให้เจ้าของพื้นที่เขามาตรวจก่อนค่ะ คิมิ มิออกมาอีกก่อนเร็ว ออกมาไหม มามา เออเออมามามา
แต่ก็นั่นแหละค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลเราก็ยังไม่ได้ไปพบแพทย์นะคะ เพียงแต่พักสายตาออกมาอยู่กับแสงธรรมชาติ อาการเป็นวุ้นที่ตาก็ดีขึ้นค่ะ ถ้าใครเป็นแบบเราลองพักสายตาดูบ้างนะคะ